โอเคครับผมจะระเบิดมาวางตรงนี้เอามาวางเนียนๆหน่อย ระเบิดวางไปเพื่อนกันด้วย เพื่อนผมรูดไปคนหนึ่งโอ้จบแล้ว XM8 ถาวรโหได้ XM8 มาขอ XM8 เอ้ยผมได้ XM8 ถาวรสุ่มไปครับเมื่อกี้มี 29,000 ได้แล้วครับผมได้อะไรพิมพ์เขียวเฮ้ยได้ชุดผู้หญิง ได้ชุดแลครับทุกคนไม่ต้องแลกกันเลยทีเดียวไม่ต้องแลกฮะได้ชุดผู้หญิงโอ้โห โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม tammer แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับทุกคนกิจกรรมใหม่ Free Fire เข้าอีกแล้วเข้าโคตรเยอะเลยนะครับคือสิ่งที่มันโคตรจ้าบเลยนะครับนั่นก็คือชุด EVO ใหม่นะฮะนี่ตอนแรกผมนึกว่าซอง EVO จะเข้านะครับแต่รู้สึกว่าจะยังนะรู้สึกว่าจะเป็นชุดอันนี้ก่อนนะครับดูดิชุด EVO Scarlet Blast นะครับ Scarlet Blast Scarlet Wolf หูยสวยทุกชุดนะมันเป็นผมขาว EVO นะครับเฮ้ยขนาดชุดอันนี้สุดยังสวยอะชุดสีเหลืองสุดยังสวยอะครับใช้ลูกแก้ว3พิมพ์เขียว1เองตอนนี้ผมมีลูกแก้ว3พอดีนะครับถ้าได้พิมพ์เขียว1ก็แลกได้เลยแต่ว่าอย่างเรานี่ต้องเอาขั้นสูงแน่นอนครับเอาชุดขั้นสูงแน่นอนจัดไปครับผมโคตรสวยเลยฮะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมก่อนนะครับ แล้วก็มีท่าเต้นเข้ามานะครับเป็นท่าเต้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะนี่เลยท่าเต้นอันนี้นะครับท่าเต้นสาย399นะครับก็มีคนขอมา GM ก็เลยเอากลับมาให้นะครับรีบซื้อกันนะก่อนที่มันจะหายไป แล้วปืนกลับมานะครับผม skin ปืนนะฮะ P90 นะครับ P90 อันนี้เลยนะโคตรเท่นะครับผมเนี่ย The Punisher นะครับ P90 แล้วก็มี XM8 ติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มก่อนอยากได้ XM8 ถาวรโหได้ XM8 มาขอ XM8 เอ้ยผมได้ XM8 ถาวรเอาเฮ้ยอัตราลั่นด้วยนะครับอันเนี้ยบวกอัตราลั่น1ความเร็ว reload นะครับThe Punisher เฮ้ยผมได้ถาวรเฉยเลยครับทุกคนเกินไปหรือเปล่ามันเกินไปหรือเปล่าแล้วโหมดใหม่กลับเข้ามาครับผมโหมดวางระเบิดฮะโหมดวางระเบิดอย่าลืมไปเล่นกันนะครับโหมดนี้สนุกอยู่นะฮะแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมกิจกรรมนี่เลยครับผมกิจกรรมแรกของรางวัลแรปเปอร์นะครับคือเป็นหน้ากากแรปเปอร์นะครับเนี่ยเป็นหน้ากาก Death Mask นะครับผมกับหน้ากาก Fake Mask นะครับคือเราสามารถเนี่ยไปเอาโทเค็นนะครับผมโทเค็นชัยชนะอยู่ไหนวะโทเค็นชัยชนะนะครับก็คือกำจัดศัตรูนะครับก็จะได้โทเค็นใช่ไหม แล้วก็ login นะครับเดินทางเป็นกิโลเมตรนะครับได้ที่1นะฮะเราก็จะได้โทเค็นชัยชนะนะครับผมก็เอามาแลกหน้ากากได้นะครับผมบอกเลยว่าของ rare อีกแล้ว บอกเลยว่าแรจัดประหยัดบอกแรจัดประหลัดบอก แล้วก็คือชุดอันนี้นะครับ ชุดยอบอยทีเจนะครับผมเฟส4นะฮะใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับ เห็นมีคนบอกว่าอยากได้ GM เอากลับมาหน่อยนะครับ GM ก็เอากลับมาแล้วนะคือคลิปก่อนผมสุ่มไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะ คือต้องบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับอย่าลืมมาเอาไปด้วยนะครับผมก่อนที่กิจกรรมมันจะหมดนะฮะชุดมันแรงเกิน มาครับผม เรารีวิวกิจกรรมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้กันเลยดีกว่าชุดใหม่ว่าเราจะได้สักแค่ไหนนะครับ เราจะได้ง่ายได้ยากนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์ให้ด้วย สุ่มไปครับผม270เพชรป๊าบเข้าไป รอมันหมุนครับครั้งแรกรอมันหมุนดูดิเอ้ยมันเอาชุดใหญ่มาไว้ข้างบนนะครับ มันมีโอกาสได้ชุดใหญ่ด้วยนะ มีโอกาสได้ชุดใหญ่อุ้ยไม่ได้ ไม่ได้กดไปรัวๆครับ เปี้ยงก็ให้ กดไปฮะ เปี้ยงก็ให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกยากว่ะ เฮ้ยมันไม่แน่ดวงผมดาวได้แล้วขอให้ได้ชุด โอ้ยได้พิมพ์เขียว แต่ถ้าได้เป็นชุดใหญ่ก็น่าจะคุ้มอยู่นะกดสุ่มไปครับ เมื่อกี้มี 29,000ได้แล้วครับผมได้อะไร พิมพ์เขียว เฮ้ย ได้ชุดผู้หญิง ได้ชุดแลครับทุกคนไม่ต้องสุ่มไม่ต้องแลกกันเลยทีเดียว ไม่ต้องแลกฮะได้ชุดผู้หญิง โอ้โห เฮ้ยโคตรคุ้มอ่ะ โคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆ ขอให้ได้ชุดผู้ชาย เอ้ย ไม่ได้ชุดผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มไปอีกนะ เอาเหลือสัก24,000ไปเพชร โอเคครับ มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าแต่ผมได้ชุดสูงสุดมาแล้วไง มาฮะ มาฮะผมได้อีกแล้วครับ ออกถือว่าออกได้อยู่ ได้พิมพ์เขียวครับ ออกง่ายอยู่ ออกง่ายอยู่ อุ้ยได้ลูกแก้ว ได้ลูกแก้ว เอาเฮ้ย ได้ลูกแก้ว เอาลูกแก้ว7ก็ได้แล้วว่าแต่เมื่อลูกแก้ว7ก็ได้แล้วว่าสุ่มไปเลยครับผม ขอลูกแก้ว2ลูก ขอลูกแก้ว2ลูก บางคนอาจจะดวงดีก็คือเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ เหมือนที่ผมได้ชุดผู้หญิงนะ เอาละเรียบร้อย แลกไปครับผม แลกไปครับผม ชุดผู้ชายอย่างเท่ผมบอกเลย ใส่ไปครับผม โคตรเท่นะครับ โอ้โห เท่จัดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าใจเย็นน้องใจเย็นน้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดในคลังแต่งตัวกันเลยครับโอ้อันนี้ชุดผู้ชายนะ เท่อยู่มันเป็นผมขาวอีโวนะครับ เดี๋ยวเราเอาแว่นออกก่อน เอาแว่นออก เอ้ยได้ง่ายอยู่ได้ง่ายอยู่ทุกคน ถือว่าดีเลยอะเพราะว่า GM เอาชุดสูงสุดอะเอาชุดสูงสุดมาไว้ในนั้นนะครับ มันมีโอกาสได้ชุดสูงสุดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ คือดีอะคือมีโอกาสได้ชุดสูงสุดตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องมัวไม้นี้นะฮะ เรามาดูชุดผู้หญิงกันครับ ไปที่แพ็กเกจนะครับ ไปที่แพ็กเกจ เอาค้างเฉย แล้วก็เปิดชุดผู้หญิงมาครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผู้หญิงนะครับแหมค่อนข้างที่จะเท่อยู่เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นลอล่าก่อนก็แล้วกัน ลอล่าแต่งตัวไปครับผมชุดผู้หญิงผมว่าสวยเอาเรื่องเลยเฮ้ยสวยอะสวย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 เอาเรื่องเลยครับเฮ้ยเล่นชุดผู้หญิงมั่งก็ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับเขาก็เอา skill พวกดีเจอลงอลกมาใส่ได้แล้วนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้เลยเราได้รับกล่องอมาตย์บอนี่ได้รับแล้วนะครับเปิดไปเลยเพราะได้รถไปแล้วนะครับก็คืออย่าลืมมาสุ่ม skin ปืน P90 กันด้วยนะครับผมเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเอากลับมาแล้วนะครับผมได้ XM8 มาก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันให้ครบด้วยนะครับผมโอ้กิจกรรมกลับมานี่บอกเลยเยอะมากนะฮะกิจกรรมฟรีสายฟรีนะครับเอาโทเค็นไปแลกนะฮะทำภารกิจด้วยนะครับ ทำภารกิจเอาแลกได้นะฮะเอ้ยแลกไม่ได้ผมไม่เอาผมจะรอแลกหน้ากากนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับชุดใหม่แล้วก็กิจกรรมทั้งหลายทั้งแหล่นะครับก็คือหมดเพชรไปก็เยอะอยู่แต่ว่ามันได้หลายกิจกรรมไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดวางระเบิดนะครับซึ่งโหมดนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆนะฮะคือมันจะเป็นฝ่ายวางระเบิดเอ้ยเราได้วางระเบิดคือมันจะมีตังค์ให้5ดอลนะครับผมจะซื้อซองควงแล้วก็ไอ้นี่นะฮะและไอ้วอล1ลูกนะครับผมได้เป็นคนวางระเบิดว่าขอวาง ระเบิดถ้าใครได้วางระเบิดนะครับคือเราต้องเอาระเบิดไปวางที่จุด B หรือไม่ก็จุด A นะครับผมแล้วให้อีกฝ่ายมาไปแก้ระเบิดฮะถ้ามันแก้ไม่ได้เราก็จะชนะดูเหมือนว่าเพื่อนจะไม่มีใครแย่งเราวางระเบิดให้เราวางเนี่ยดีแล้ว เพื่อน เพื่อน ขอตอนนี้ผมเก็บระเบิดมาที่ตัวแล้วนะครับทุกคนนี่ได้ระเบิดมาผมจะไปวางจุด A แล้วกัน ทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ด้วยนะครับใครที่เล่นไม่เป็นดูผมนะฮะใครที่เล่นไม่เป็นดูผมก็มาดิครับ เฮ้ยมันอยู่นี่เยอะมันอยู่นี่เยอะไปจุด B ไปจุด B ไปจุด B ผมจะไปจุด B โอ้เชี่ยทำไมมันลุมโถมมันยิงอะไรกันน่ะ เฮ้ยมันยิงอะไรกันเยอะขนาดนั้นบางที โอเคครับผมจะระเบิดมาวางตรงนี้เอามาวางเนียนๆหน่อย ระเบิดวางไปเพื่อนกันด้วยเพื่อนผมรูดไปคนหนึ่งโอ้จบแล้ววางระเบิดวางเรียบร้อยอย่าให้มันมาแก้ อย่าให้มันมาแก้นะครับเฮ้ยไม่ได้ซื้อระเบิดมาวางวะสวยๆเพื่อนซื้อระเบิดมาวางนะครับ ตอนนี้ก็ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่ตายไปเพื่อนโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนโดนอะไรอ่ะ เพื่อนผมโดน วางระเบิดไปอย่าให้มันแก้อย่าให้มันแก้ระเบิด โอ้ยซองควงผมสวยอย่าให้มันแก้ระเบิดนะครับ อย่าให้มันแก้ระเบิดอย่าให้มันแก้ระเบิด นี่ไงเล่านี่ไงเล่าตายสองเพื่อนออกก็เฟียวได้เพื่อนออกก็เฟียวได้ก็มาดิครับตอนนี้เหลืออีก36วิระเบิดจ้าระเบิดนะฮะ คือถ้าเราฆ่ามันหมดตีได้ก่อนเนี่ยเราก็ชนะนะครับแต่ว่าถ้าเราฆ่ามันไม่ได้หมดตีก่อนน่ะก็ต้องรอระเบิดอันนี้นะฮะ รู้สึกว่าเพื่อนกูจะหลุดอีกแล้วเจริญพรอีกคนอยู่ไหนอะ ทีมันอีกคนอยู่ไหนอะ ไม่มาหรอไม่มาแก้ระเบิดหรอหรือหลุดเหมือนกัน หรือหลุดเหมือนกันหรือหลุดเหมือนกันอ้าวรอระเบิดมา หลุดเหรอวะ อีกตัวมันหลุดแน่เลยหลุดมาเราหรือเปล่าเอาระเบิดอีก8วิระเบิดนะครับ ถ้าเราเป็นฝ่ายแก้เนี่ยเราก็ต้องมาแก้ระเบิดไม่ให้มันระเบิดนะฮะเรียบร้อยเรียบร้อย ตูมเรียบร้อยชนะครับผม จัดไปจัดไปจัดไปโคตรมันผมบอกเลย อีกฝ่ายนี่คือหลุดหรือไง อีกฝ่ายนี่ก็ไม่รู้นะครับแล้วพอเริ่มตามใหม่ของมันก็จะรีนะฮะ ตอนนี้เราได้เป็นฝ่ายวางอีกแล้วนะครับเดี๋ยวคือผมจะเอาอันนี้กันไว้นะฮะซื้ออันนี้มาไว้1อันเกาะ3นะฮะแล้วก็ซองควงเหมือนเดิมนะครับซองควงนี้แม่งโกงได้ใจเลย มาเพื่อนอุ๊ยรู้สึกว่าอีกฝ่ายจะเล่นสไนด้วย เยดโดจุดวางระเบิดมีจุด A อุ๊ยจุด A อยู่กลางอันนี้เลยขอวางเองเพื่อนไม่ต้องวางหรอก แม่งเกรงใจวะ เฮ้ยผมวางระเบิดอะไรไปนะ โอ้จบแล้ว ผมวางระเบิดอะไรไป ผมวางระเบิดอะไรไปผมไปวางเอ้ยนี่ไงมันอยู่นี่ เปิดหัวไป ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนสาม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 ค่อยวางที่หลังก็ได้ระเบิดอ่ะระเบิดวางที่หลังก็ได้3 ต่อ 3หรือ3 ต่อ 4ไม่รู้ขอวางระเบิดแบบเนียนๆด้วยนะ ขอวางระเบิดแบบเนียนๆ ปั๊บก็ให้ วางระเบิดไปครับกันด้วยกันด้วยเพื่อนมึงกันด้วย เพื่อนมึงกันด้วยนะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราวางระเบิดตรงนี้ไปนะฮะ มาครับผม มาฮะมาฮะมาฮะอีกทีมอยู่ไหนอีกทีมอยู่ไหนอีกทีมอยู่ไหนกันไว้กันไว้มันอยู่นี่ มันเอาเพื่อนผมว่ามันเอาเพื่อนผมว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเรียบร้อย อย่ามาห้าวอย่ามาห้าว กันไว้กันไว้ เฮ้ยมันอยู่ตัวบน เออดาวไป เฮ้ยทุกคนผมจะตาย รอระเบิดครับรอระเบิด รอระเบิดทำงานฮะรอระเบิดทำงานเดี๋ยวฮิวเลือดแป๊บ อีก10 วิอีก10 วิอีก8 วิ อ้ายตาย ตายเฮ้ย มันก็ไม่หลุดนี่ว่ามันหายไปไหนอะ เอาระเบิดระเบิดไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยมันว่ะ แม่งมันนะครับตอนนี้ตาที่3แล้วเราเป็นฝ่ายป้องกันว่ะเราต้องการมันวางระเบิดว่ามาดีครับอยากรอตานี้มานานขอเล่นเป็น XM8 สกินใหม่ก็แล้วกัน ไอวอลไปครับมา เดี๋ยวตานี้นะครับเราอย่าให้มันไปนี้ระเบิดนะอย่าให้มันวางระเบิดได้ครับเราต้องดูนะผมว่ามันน่าจะวางที่จุด B แน่เลยเพราะจุด B เนี่ยใกล้ฐานมันนะครับมันไม่น่าจะวางจุด A หรอก ไปฮะเดี๋ยวผมจะไปดูจุด B ให้นะครับ ผมจะไม่ให้มันวางหรอกถ้ามันวางได้นี่แย่เลยนะครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งครับผม เรียบร้อยตายไปฮะ อย่าบอกนะว่ามันวางจุด A อะวางจุดเวแล้วมันวางจุด A มันวางจุด A ครับมันวางจุด A กูว่าแล้วมันวางจุด A ครับ เย็ดเคมันวางจุด A วะเพื่อนรวมเพื่อนรวมเพื่อนรวมมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันต้องมีตัวดักผมแน่เลย ไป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 กันไว้กันไว้ให้เพื่อนกันไว้ไปกู้ระเบิดไปกู้ระเบิดเร็ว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  ระวังกลับระวังกลับ ไม่มีกลับกู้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 เร็วกู้เร็ว กู้เร็วกู้กู้ระเบิดกู้ระเบิดเร็วเพื่อนกันด้วยกันด้วยนี่ไงโอ้โหเว้ยเนย มึงก็แอบเก่งแอบเก่งแอบเก่งกู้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 เร็วกู้เร็วกู้ระเบิด กู้ระเบิดเร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อนสวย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 ได้อยู่ครับได้อยู่เย้เคชนะไปดิก็มาดิครับถ้าไปเจอทีมตึงๆเนี่ยมันจะโหดกว่านี้นะครับมันจะโหดกว่านี้ผมพูดเลยแต่ตอนนี้เอากลับเป็น MP40 มั่งนะครับตอนนี้ เอาเป็นเกาะ3เหมือนเดิมครับเกาะ3เหมือนกันกระสุนดีกว่านะ ตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายกันเหมือนเดิมครับเอาไอ้วอลไป รู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าจะวางไม่ A ก็ B เลยว่ะมันใกล้ฐานมันทั้งสองอันเลยครับนกบินให้เกลื่อนไปหมดนะแต่เพื่อนแม่งออกไปคนนึงโอ้จบแล้วแต่ก็ได้อยู่ ที่มันไม่รู้ว่าออกหรือเปล่าเอ้ยเพื่อนมันตายไปแล้วขอเก็บนี่ก่อนก็แล้วกัน <laughs> เก็บมะพร้าวเป็นแลกของรางวัลเฉย ระวังนะครับระวังนะครับทุกคน ผมว่ามันวางจุด A ว่ะ ใช่ป่ะนั่นไงมันขึ้นเขาแล้ว ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะครับมันขึ้นเขาไปตัวหนึ่งอ๋อ อ้อยมันอยู่ออกนอกวงไหมอะอ้าว ออกนอกวงไหมอะ มันดักยิงอยู่บนเขานะครับแต่ถ้าเราฆ่ามันหมดทีมนี่คือก็เราก็ชนะด้วยนะมันเหมือนโหมด 4v4 อะแต่ว่าเราก็ เรามีระเบิดให้วางด้วยไงมันก็เพิ่มความสนุกไปอีกแบบนะครับ มาดิวะ มาดิวะไม่วางกันหรอวะระเบิดอะไม่วางหรอวะ แต่เมื่อดันแล้วครับ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยอ๋อระเบิดมันอยู่นี่จบแล้วตัววางระเบิดไม่วางระเบิด <laughs> ชนะแล้วครับทุกคนเดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบเล่นโหมดนี้โหดๆตึงๆนะครับติดตามเพจผมไว้เลยนะฮะลิงก์เพจผมทางใต้ล่างคลิปนะครับผมจะ live stream ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวจะเล่นอันนี้แบบโหดๆเลยนะ นี่ไงอีกตัวมันหลุดโอเคครับผมขอหัวรัวๆเลยละกันหลุดเหมือนกันเหรอเราอ่ะ เราขอเต้นโชว์ไปทีนึงให้หัวใจเอ้ยเพื่อน เพื่อนมึงจะมาแย่งกูฆ่าเหรอ เรียบร้อยหัวแตก <laughs> ก็เล่นประมาณนี้นะครับโหมดวางระเบิดอันนี้มันยังไม่ตึงนะอันนี้รู้สึกว่าจะเจอแต่คนไม่ตึงนะครับถ้าไปเล่นตอนกลางคืนน่าจะตึงหรือกด4น่าจะตึงนะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ stream ในเพจแบบเล่นแบบตึงๆนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับวันนี้ก็มาบอกวิธีเล่นให้ดูแล้วนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย รักทุกคน